หกหลักหกประการนะครับที่ทำให้ Leonardo Da Vinci เป็นคนที่ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดของความเป็นมนุษย์เป็นอัจฉริยะบุคคลที่ยากแท้จะหาคนมาเปรียบเสมือนได้ฉะนั้นเรามาดูหกข้อว่าเรามีกี่ข้อดีนะครับนะในความเป็นอัจฉริยภาพของ Leonardo Da Vinci อันที่หนึ่งนะครับ Leonardo Da Vinci มีความเลยครับอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดคือ indefinite มาแล้ว keyword ในที่นี้ก็คือ curiosity ความอยากรู้อยากเห็นนะครับนะฮะแล้วก็ฉะนั้นท่านจะนะครับไม่หยุดหย่อนในการที่ขนขวายหาความรู้จนรู้สิ่งนั้นเขาเรียกรู้แจ้งแทงตลอดโอ้โหมาแล้วนะครับ สนใจเอ๊ะทำไมนกมันจึงบินได้ เอ๊ะทำไมเอาหินปาไปในน้ำเนี่ยจึงเกิดนะครับลอยน้ำกระเพื่อมเป็นวงกลมไปเรื่อยๆนะเอาละนะฮะนะฮะเอ๊ะเอ๊ะตลอดเวลานะฮะฉะนั้นจึงอะไรครับเป็นที่มาของการนะครับใฝ่หาความรู้ต่างๆยังไม่มีวันสิ้นสุดนะฮะลุ่มลึกมากๆนะตอนที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยปรากฏว่า คนก็ไปเจอสมุดโน้ตต่างๆที่ท่านจดไว้มีถึงกี่หน้าทราบไหมครับท่านผู้ฟัง เจ็ดพัน หน้านะฮะไม่ต้องมานั่งจัดหมวดหมู่เนี่ยนี่เป็นเรื่องครับพุทธศาสตร์นี่เป็นเรื่องอนาโตมีสรีรวิทยาไม่ต้องจดไปเรื่อยๆมาแล้วนะครับแล้วที่น่าสนใจน่ารักก็คือระหว่างที่จดเรื่องซีเรียสเนี่ยก็จะมีเรื่องโจ๊กเรื่องตลกเรื่องเล่าต่างๆที่ผุดขึ้นมาในสมองท่านนะฮะหรือนักปราชญ์คนนั้นคนนี้คิดอะไรท่านก็เขียนไปเรื่อยๆมาละทั้งนี้เพื่ออะไรครับมีการไตร่ตรองวินิจฉัยแล้วก็กลั่นกรองความคิดต่างๆของเรานักคิดระดับโลกนะครับในสมุดเล่มนี้มีการพูดถึงสรีรวิทยาพูดถึงเกี่ยวกับพุทธศาสตร์นะครับ ธรณีวิทยาการบินต่างๆเขียนไปเรื่อยๆโดยเฉพาะปรัชญาโอ้โหมาแล้ว นั่นแหละ นะคนฉลาดจริงต้องมีการคิดคิดเขียนเขียนคิดอย่างเดียวจะเป็นโรคประสาทถ้ารุนแรงเขาเรียกโรคบ้านะฮะเวลาเราทุกข์ก็คือเราคิดนั่นคิดนี่ตลอดเวลาเขียนออกมา write it down นะฮะเขาเรียก clarity of thought การคิดอย่างชัดเจนท่านผู้ฟังผมใช้วิธีนี้ได้สิบเจ็ดทุนท่านผู้ฟัง Fulbright for Foundation Institute for the Study of World Politics University of Virginia นะฮะ Department of Political Science ได้เต็มไปหมดเลยมันต้องขีดขีดเขียนเขียนผมจะบอกบอกภาษา Fast English ตลอดเวลาว่าท่องไปเถิดสิบชาติก็จำไม่ได้หรอกได้หน้าลืมหลังต้องจดต้องเขียนและเอาสิ่งที่เราจดเขียนเนี่ยมาทบทวนตลอดเวลา Leonardo Da Vinci นี่เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นจริงๆไม่ได้ครึ่งครึ่งกลางๆจนรู้แจ้งแทงตลอดสิ่งนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านนะครับออชอบเรื่องความงามเรื่องอารมณ์สุนทรียะมาแล้วสิ่งนี้สำคัญมากๆคือเขาบอกว่าคนเรารู้เรื่องทฤษฎีสมองซ้ายสมองขวาใช่ไหมครับด้านซ้ายเกี่ยวความคิดทั้งหลายทั้งปวงการคิดเลขด้วยนะฮะนะฮะตรรกะ logic ปรัชญาอยู่ด้านซ้ายหมด ปัจจุบันมนุษย์เราสมองเนี่ยใช้เฉพาะด้านซ้ายด้านอื่นไม่มีฉะนั้นเลยเครียดหมายความว่าอะไรถ้าเจอสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือเหตุการณ์อันสยดสยองเครียดเลยหน้าดำปีแล้วก็จบลงด้วยเป็นโรค arthritis ปวดข้อปวดกระดูกนอนไม่หลับแผลในกระเพาะโรคอะไรครับเบาหวานนะฮะแล้วก็ stroke ต่างๆป๊อกคนจะเป็น stroke ต้องป๊อกต้องป๊อกท่านผู้ฟังต้องเครียดไม่เครียดจะเป็น stroke ไม่ง่ายมากนักมันยากนะฮะแล้วก็อ้วนด้วยโรคอ้วนสังเกตไว้ก่อนจะเป็น stroke จะอ้วนแล้วก็เครียดไปเลยมันเป็นปัจจัยธรรมดาท่านผู้ฟังที่เราต้องรู้นะฮะเมื่อเรารู้แล้วเราก็ตัดสินใจว่า เราจะเอาอะไรกับชีวิตมาละเนี่ยสรุป Leonardo Da Vinci นี่ใช้ทางด้านด้านซ้ายไม่พอด้านขวาด้วย ด้านขวาคืออะไรครับสุนทรียภาพ อารมณ์ ความงามที่มองท้องฟ้านกโผบินมองดูต้นไม้ที่บานสะพรั่งนะดอกดอกทานตะวันนะครับฟังเสียงดนตรีโมซาร์ทแมวผมชื่อสิงโตเป็นพันธุ์เมนคูนนะครับน่ารักมากๆเป็นแมวตัวแรกในโลกที่ผมเห็นนะฮะ ไม่มีความก้าวร้าวจะก้าวร้าวได้ยังไงท่านผู้ฟังเนี่ยอยู่ที่บ้านให้ฟังโมซาร์ททั้งวันฟังเพลง classical music นะฮะเพลงคลาสสิกทั้งวันผมพูดจาสิงโตพูดจาเพราะๆตลอดไม่เคยตีไม่เคยว่าไม่เคยครับใช้ความรุนแรงเชื่อไหมครับเขาเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์พูดอะไรก็เชื่อหมดยิ่งกว่าคนอีกท่านผู้ฟัง ฉะนั้นผมต้องการฝึกสมองด้านขวาของสิงโตนั่นเองนะฮะให้สิงโตเนี่ยมีความเมตตาโอบอ้อมอารีผมพูดจาสิงโตก็พูดจาไปไพเราะมากพูดดียิ่งกว่าคนอีกท่านผู้ฟังปรากฏว่าสิงโตนะเจอผมก็ใจความไพเราะอ่อมนุ่มอยู่คนเดียวในบ้านเนี่ยหรือกับเด็กที่บ้านก็ตามก็ฟังอะไรครับโมซาร์ท ฉะนั้นนะครับสิงโตจึงถูกนวดสมองซ้ายและขวาซ้ายคือการพูดจาการคุยกัน นะ Leonardo Da Vinci จะเน้นสมองซ้ายสมองขวาตลอดเวลาท่านผู้ฟังนะครับสรุปก็คือเอ่อถ้าท่านเป็นนักบัญชีเป็นนายธนาคารก็ศึกษาไปเถิดให้รู้แจ้งแทงตลอดนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันคุณต้องมีความสุขต้องมีความสบายใจต้องรู้จักสุนทรียะต้องรู้จักพักผ่อนจิตใจดูสุมทุมพุ่มไม้ดูน้ำนะฮะไปหาบ้านเล็กๆนะฮะหรือคอนโดเล็กๆตามริมแม่น้ำไปอยู่หน่อยไปดูความสุขสบายดูท้องฟ้าอันสดใสนะฮะ Leonardo Da Vinci ชื่อว่าคนเราเนี่ยจะต้องอะไรครับมีการพัฒนาสมองตลอดเวลาสนใจเรื่องที่เราอยากสนใจแล้วลงลึกให้รู้แจ้งแทงตลอดเพราะท่านบอกว่านะครับเหล็กมันเนี่ยจะขึ้นสนิมหากไม่ถูกใช้ น้ำ ที่นองเนื่องไม่ขยับจะเน่าเหม็นนะครับเนี่ยความเย็นที่ไม่มีการเคลื่อนตัวจะกลายเป็นน้ำแข็งมาแล้วสร้างภาพนะครับเหล็กที่วางไว้โดยไม่มีการขัดสีหรือถูกนำมาใช้มันจะขึ้นสนิมจริงไหมครับท่านผู้ฟังสร้างภาพน้ำปล่อยไว้เฉยมันจะเน่ามันจะเสียนะฮะความเย็น กระจุกอยู่จุดใดจุดหนึ่งโดยไม่มีความเคลื่อนไหวก็จะกลายเป็นน้ำแข็งสมองคนก็เหมือนกันท่านผู้ฟังหากไม่ถูกนำมาคิดขบคิดแล้วล่ะก็นะฮะมันก็จะทู่แล้วก็หมดประโยชน์ไปในที่สุดอย่าลืมสมองเราเป็นแสนล้านเส้นนะครับแต่ละวันเนี่ยที่เราเออเออทั้งวันสมองมันตาย แปดหมื่นห้าพัน เส้นต่อวันนี่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วที่ค้นพบนะครับฉะนั้นจะต้องมีการขบคิดตั้งใจแต่การตั้งใจขบคิดสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่สนใจ ไม่ใช่การฟุ้งซ่านมาแล้วการฟุ้งซ่านคือการไม่รู้ตัวว่าคิดอะไรอยู่คิดเป็นตุเป็นตะ daydreaming ลอยไปลอยมาฮะ ใครขับรถเร็วหน่อยก็โมโหคิดเป็นตุเป็นตะดาเช็ด water ต่างเป็นต้นนี่ไม่ใช่การคิดนี่คือเรียกฟุ้งซ่าน การคิดเกี่ยวกับแตกต่างจากการฟุ้งซ่านยังไงการคิดคือเราตั้งใจที่จะคิดรู้ตัวว่ากำลังคิดเรื่องอะไร รู้ว่าคิดไปทำไม นะฮะแต่ถ้าฟุ้งซ่านคือมันเม่อเม่อลอยลอยใครว่าเราเจ็บใจโอ้เราอับอายขายหน้าคิดเล็กคิดน้อยคิดแบบลอยๆอ่ะอันนั้นไม่ใช่การคิดนะเรียกฟุ้งซ่านนะฮะสรุปข้อที่หนึ่งท่านผู้ฟังมีไหมครับความสนอกสนใจในเรื่องที่นะครับเราอยากรู้อย่างนะครับอย่าง อย่างเอ่ออย่างถ่องแท้นะฮะแล้วก็โฟกัสไปจนรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นในขณะเดียวกันเราเลยครับเอ่อจะพยายามพัฒนาความสุขความสบายใจสุนทรียภาพความงามต่างๆตลอดเวลามีไหมโดยเฉพาะอันหลังเนี่ยด้านขวาเนี่ยมีไหมนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจ ที่เอ่อ อันที่สองคือสรุปก็คือตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับท่านผู้ฟัง ใครพูดอะไรเนี่ยอย่าเชื่อ ถ้าเชื่อถือว่าเราโง่จบ period เชื่อเท่ากับโง่ <laughs> แล้วคนที่บอกมานานกว่า Leonardo Da Vinci ซะอีกนะครับ Leonardo Da Vinci แค่หกร้อยกับห้าร้อยหกสิบปีมาแล้วนะครับคนที่บอกนานกว่า Leonardo Da Vinci ซะอีกก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากาลามสูตรผมชอบคำนี้มากเลยนะฮะอย่าเชื่อเพราะตามกันมา อย่าเชื่อเพราะเป็นศาสดา อย่าเชื่อเพราะฟังดูแล้วมีเหตุมีผล อย่าเชื่อเพราะเหมือนที่เราเชื่อท่านผู้ฟังนี่คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่กฐินสังฆทานสร้างพระป่านะฮะสร้างพระสร้างวัตถุไม่ใช่ต้องเช่าองค์ละสองหมื่นสามหมื่น ซึ่งผู้ฟังแล้วมันขบขันมากท่านผู้ฟังจะอะไรกันปานนั้นนะฮะฉะนั้นผู้ที่หลงหลงหลงไหลเชื่อก็ช่างเขาเถิดเขาก็คิดได้แค่นั้นแหละแต่เดาได้เลยคนคนเหล่านั้นต้องไม่ฉลาดพระพุทธเจ้าบอกว่าต้องพิจารณานะขบคิดไม่ใช่เขาเป็นครับเป็นพระเป็นอาจารย์นะเป็นผู้มีอำนาจพูดจะถูกหมดใครบอกใครบอกนะฮะพระเจ้าว่าห้ามเชื่อแล้วแม้แต่พ่อแม่ด้วยโอ้โหฟังพ่อแม่พูดมันต้องเอามาคิดไม่รู้ว่าแม่ผมสอนผมตลอดบุญถ้าบุญเชื่อแม่พูดทุกอย่างโดยไม่ไปไตร่ตรองหรือไปขบคิดไม่ไปสังเกตว่ามันใช้ได้ไม่ได้บุญจะโง่บุญจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตไม่มีทางจะเรียนสูงกี่ปริญญาไม่มีทางประสบความสำเร็จไม่มีทางมีความสุขเพราะอะไรรู้ไหมบุญ พระบุญคิดไม่เป็นโอ้โหเจ็บ ที่เจ็บก็คือมารดาเราผู้บังเกิดเกล้าเขาอ่านสามก๊กสี่เที่ยวท่านผู้ฟัง สามถึงสี่เที่ยวเขาบอกว่าคนเราเนี่ยชอบอะไรครับขี้เกียจและอยากมีเงินมีทองอยากสุขสบายนะฮะมันไม่มีในโลกนี้หรอกมันฉาบฉวยอาจจะโกงเล็กโกงน้อยก็ล่วงสลายไปหรืออุ้มเงินอุ้มทองด้วยความทุกโศกเพราะมันไม่ใช่ของจริง ฉะนั้น เลยสอนให้คิดนะฮะแล้วก็พิจารณาถึงแม้สิ่งที่เราคิดพิจารณาแล้วพิสูจน์แล้วจริงเนี่ยก็นะครับแขวนไว้เฉยๆ เพราะมันอาจจะเป็นความจริงตอนนั้นเวลานั้นและเดี๋ยวนั้นสถานการณ์นั้นๆ สรรพสิ่งในโลกนี้พระเจ้าบอกเกิดดับและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีอะไรเหมือนเดิมสิ่งที่เรียกว่าจริงเป็นเสี้ยวหนึ่งความเป็นจริงที่มันเกิดและจบและหมดแล้วและจะมีการเติมสีปรุงแต่งอาจจะมีการเลยครับระดมสมองในการสร้างภาพต่างๆเต็มไปหมด ฉะนั้นต้องคิดท่านผู้ฟังอย่าเชื่อผมกราบเท้าท่านผู้ฟังถ้าเป็นแฟนรายการ New Dimension จริงๆเลิกก็ทีพอแล้ว that's it เพราะถ้าคุณเชื่อคนเนี่ยสมองมันจะเปรี้ยไม่ทำงาน Leonardo Da Vinci ว่าห้ามเชื่ออะไรทั้งสิ้นต้องพิสูจน์ตลอดเวลานะฮะแล้วก็ถึงแม้มันจริงก็เก็บไว้ก่อน ที่ลึกกว่านั้นอีก Leonardo Da Vinci บอกว่าคนเราเนี่ยมักจะอะไรครับยกตัวอย่างอย่างประสบความสำเร็จ Leonardo Da Vinci บอกเนี่ยชอบศึกษาเกี่ยวกับอะไรครับปัจจัยความสำเร็จเขาทำอะไรบ้างนะคนคนนี้จึงก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดท่านบอกว่าอันนี้มันง่ายไป ให้ศึกษาข้อบกพร่องและข้อผิดพลาดของคนเหล่านั้นว่าครับเกิดจากอะไรนะฮะควรจะแก้ไขอย่างไรทำไมเขาไม่ได้แก้และผลคืออะไรนี่แหละครับคือ Leonardo Da Vinci ซึ่งตรงตามนักปราชญ์ระดับโลกบอกว่า คนที่ฉลาดก็คือคนที่ศึกษานะฮะข้อบกพร่องของตัวเองแล้วปรับปรุงแก้ไข แต่คนที่ฉลาดที่สุดก็คือคนที่ศึกษาข้อบกพร่อง ของผู้อื่น นะฮะอย่างถ่องแท้และพยายามหลีกเลี่ยงมาแล้วคุณไม่ต้องบาดเจ็บก่อนถึงจะฉลาดคุณไม่ต้องล้มไปก่อนถึงจะมีประสบการณ์ความรู้ความสามารถโอ้โหเป็นยังไงครับสรุปอันที่สองฝากไว้ท่านผู้ฟังมีไหมครับก็คืออะไรครับความครับที่จะต้องทดสอบก่อนใส่ square root ทุกอย่างที่จะเข้ามานะฮะในสมองของเราว่าจริงไม่จริงเราจะไม่เชื่อทันทีจะมีวิเคราะห์ถึงแม้สุดๆที่เราคิดว่าจริงแล้วก็คิดว่าจริงตอนนั้นเวลานั้นเพราะสรรพสิ่งในโลกนี้เกิดดับเปลี่ยนแปลงท่านผู้ฟังเป็นชาวพุทธเนี่ยไอ้คำว่าเกิดดับเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นไม่เข้าใจก็ไม่รู้เป็นชาวพุทธได้ยังไงถูกไหมครับอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างดูสิครับกี่คู่แต่งงานกับหย่ากันเต็มไปหมดวุ่นวายกันเต็มไปหมดนะฮะนั่นเป็นเรื่องธรรมดามนุษย์ไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไรมากนักเกิดดับเปลี่ยนแปลงเกิดดับเปลี่ยนแปลงเกิดดับเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนมันจะดับเนี่ย เรารู้ไหมปัจจัยอะไรทำให้มันดับนี่ มันต้องมองให้เห็นเป็นช็อตๆหมดนะครับคืออันที่สองท่านผู้ฟังมีไหมก็คือการที่ชอบใส่ square root นะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานะครับเชื่อนะ ใส่ square root กับทุกอย่างที่เรากำลังฟังกำลังเอามาใส่สมองถ้าเรามี second thought ถือว่าใช้ได้ละ แค่นั้นไม่พอที่สามนะฮะ Leonardo Da Vinci คนฉลาดจะต้องมีการฝึกขัดเกลาประสาทสัมผัสทั้งห้า ตาหูจมูกลิ้นกายชอบมากเลยนะประโยคที่โด่งดังทั่วโลกก็คือ you look but you don't see you listen but you don't hear you touch but you don't feel you speak but you don't think อีกครั้งหนึ่งครับ ประโยคเด็ดช็อตเด็ดที่สุดในโลกนะครับ you look but you don't see you listen but you don't hear you touch but you don't feel you speak but you don't think คุณมองแต่คุณมองไม่เห็น เพื่อนหลายคนทักเราเอ้ยตะกี้เรียกกันไม่ได้อ๋อโทษทีไม่เห็นนะฮะคุณฟังไม่ได้ยินฟังเลคเชอร์ฟังอะไรใจลอยเต็มไปหมดนะครับนะฮะคุณดมก็ไม่ได้กลิ่นนะฮะแล้วก็อะไรครับกินอาหารบูดเน่าก็ไม่รู้กินไปจนท้องเสียนะฮะกินกินกินไปก็คิดไปจะมีสักกี่คนในโลกนี้ที่ประสาทจมูกจะไวเวลาเข้าลิฟต์อย่างเงี้ยนะฮะจมูกจะไวพอที่มันมีกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมหรือเปล่า จะมีสักกี่คนในโลกนี้ที่กินอะไรปุ๊บเนี่ยลิ้มรสมันรสชาติอะไรนะมันแปลกประหลาด แตกต่างจากที่เรากินหรือเปล่ามันสะอาดสกปรกเปรี้ยวหรือเปล่าจะมีสักกี่คนในช่วงการกินบางคนอ่ะฟุ้งซ่านขนาดกินไปกัดนะครับถูกนะครับเอ่ออะไรอะลิ้นนะฮะถูกเหงือกเนี่ยเลือดไหลซะด้วยซ้ำฟุ้งซ่านเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็ตาหูจมูกลิ้นและแล้วก็กายเดินชนนั่นชนนี่ไม่รู้ตัวถูกไหมครับนะฮะก้มโอ๊ยปวดหลังมาละคือไม่รู้ตัวเลยเพราะใจลอยฉะนั้น Leonardo Da Vinci ว่าคนจะฉลาดปราดเปรื่องได้เนี่ย จะต้องฝึก ขัดเกลาประสาทสัมผัสทั้งห้าให้แหลมคมซึ่งตรงตามวิปัสสนากรรมฐานเปี้ยเลยพระเจ้าสอนนะฮะมองเนี่ยสิ่งที่มองเป็นวัตถุถูกไหมครับนะฮะแล้วก็ตามองก็คือก็คือการมองนะฮะแล้วก็อาการที่เรารู้ว่าเรามองอะไรนั่นแหละนะเขาเรียกวิญญาณขันโท คุณจะต้องรู้จริงๆในวันนี้เป็นต้นไปว่ามองเนี่ยคุณเห็นอะไรคุณฟังคุณได้ยินอะไรบุญชัยพูดอะไรคำต่อคำผมบอกนักศึกษาที่ Fast English ตลอดเวลาว่าการที่พูดภาษาอังกฤษคล่องเนี่ย you got to be able to hear yourself speaking word by word จะต้องได้ยินเสียงตัวเองพูดจริงๆคำต่อคำเพราะถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงคุณเองคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณพูดผิดพูดถูกสำเนียงใช่หรือไม่ใช่คุณจะแก้ไขทันได้อย่างไรถูกไหมครับฉะนั้นจะต้องมีการฝึกขัดเกลาประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยให้คมชัดตลอดเวลานะครับแล้วเวลาพูดเนี่ยอย่าพูดตามธรรมชาติให้สมองสั่งแต่ละคำออกจากปากสั่งไอเดียต่างๆออกมาคำต่อคำ word by word ไม่รู้ไปจดลิขสิทธิ์ที่ไหนจริงๆอยากจดมากเลยลิขสิทธิ์ของผมคือ พูดทีละคำ ฟังทีละเสียง บ่อยครั้งมนุษย์เดือดร้อนจากคำพูดที่ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจหรือว่าคำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นจากการพูดแล้วก็มานั่งเสียใจภายหลังหลายครั้งเราด่าลูกน้องเนี่ยจนลูกน้องดีๆหายหมดนะฮะเลยทะเลาะกับนายจนเราไม่เจริญก้าวหน้าเลยทะเลาะข้างบ้านจนเอาปืนเนี่ยมายิงกันเต็มไปหมดไม่คำพูดทั้งสิ้น แล้วก็มักจะบอกว่าโอ้หลุดปากหลุดปาก ท่านผู้ฟัง โตป่านนี้แล้วนะมานั่งหลุดอะไรกันอีก เกิดมาต้องฝึกสมองโดยการพูดทีละคำ ฟังทีละสิ่งแล้วคุณจะตกใจคุณจะร้องไห้สามวันสามคืนคุณจะตกใจกับตายแล้วพูดจาเงี้ยมาได้ยังไงทำไมเราพูดจาไม่ฉลาดไม่ถูกกาละไม่ถูกเทศะพูดจาให้คนดูถูกแล้วยั่วยุประสาทคนต่างๆเป็นต้น ลองไปฟังเสียงตัวเองพูดเถอะครับจะได้รู้จักตัวเองสักทีจะได้ไม่ต้องสงสัยอีกฝั่งทำไมเกลียดเราเหลือเกินจะทำลายทำร้ายเราตลอดเวลา เราพูดอะไรเราได้ยินไหมแต่ละคำที่เราพูดสรุปข้อที่สามก็คือฝึกขัดเกลาประสาทสัมผัสให้คมอันที่สี่ก็คือเปิดใจยอมรับนะครับสิ่งที่อะไรครับเขาเรียก ambiguity and paradox มาแล้วนะครับก็คือ สมมุติเรามีความรู้เยอะละเราไม่เชื่ออะไรง่ายๆเราฝึกประสาทสัมผัสต่างๆให้คมได้รับข้อมูลที่ถูกต้องอันที่สี่ก็คือเปิดใจยอมรับทุกทุกสภาวะว่าอะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นไม่มีคำตอบเฉพาะเจาะจงในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ทุกอย่างมันขัดกันเองและไม่จำเป็นต้องมีคำตอบ ไม่จำเป็นต้องมีคำตอบไม่จำเป็นต้องมีคำตอบลึกซึ้งมากนั่นก็คือสะท้อนในกรณีที่เขาวาดภาพนะครับ The Last Supper นะครับ Leonardo Da Vinci ไม่สามารถคิดถึงหน้าของพระเยซูเจ้าที่อยากจะให้ออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรท่านบอกก็วางไว้นะครับก็คือจะต้องทำใจยอมรับกับความไม่ perfection ทำใจยอมรับกับอะไรครับ ambiguity ก็คือความกำกวมของชีวิตชอบมากเลยชอบมาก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 บางทีมันไม่ถึงเวลาที่จะแก้ไขปัญหาก็ต้องนิ่งสงบยอมรับให้ทุกอย่างมันอิ่มตัวนะแล้วก็ฝีแตกไปก่อนต้องนิ่งต้องสงบดังนั้นพระเจ้าเลยบอกเลยครับอดความอดทนนั่นเองนะครับนะฉะนั้นคือต้องอยู่กับได้กับสิ่งที่ไม่แน่นอนในชีวิตต้องอยู่ได้กับสิ่งที่กำกวมลึกซึ้งมากนะฮะลูกไม่รู้ออกมาหัวก้อยต้องรับได้พ่อแม่อาจจะป่วยไข้ต้องรับได้ภรรยาเป็นมะเร็งต้องรับได้นะฮะอาจจะดีขึ้นหรือเลวลงอย่าเพิ่งไปปริวิตกอย่าเพิ่งไปใจร้อนนะให้มันจบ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 มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ถ้าผู้ฟังข้อนี้ร้ายมากเลยนะเป็นการทำให้ได้ยอมรับความเป็นจริงและอดทนมากๆมากๆนะครับนี่คืออันที่สี่เรามีไหมนะธุรกิจมันจะมีปัญหาบ้างอดทนได้ไหมนะฮะมันขึ้นได้ก็ลงได้บ้างสิคุณจะเอาอย่างเดียวได้ยังไงล่ะเนี่ยแต่ถ้าตอนที่มันลงเนี่ยเราจะปรับประยุกต์ยังไงให้มันดีขึ้น น่าจะเป็นคำถามที่คนคิดหรือเปล่าข้อที่ห้านี่คือข้อที่สี่จบแล้วนะครับข้อที่ห้าก็คือให้เน้นชัดๆเลยนะเรื่องศาสตร์และศิลป์มาแล้วศาสตร์ก็คือสมองด้านซ้ายศิลป์ก็คือสมองด้านขวาสมองด้านขวาคือความมีสุนทรียะดนตรีศิลปะนะครับความงดงามต่างๆฉะนั้นรัชกาลที่หกพูดประโยคนึงใช่เลยในชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนักต้องท่องเลยนะในชนใดไม่มีดนตรีการในสันดาน เป็นคนชอบกลนักเพราะคนที่ไม่มี รู้เกี่ยวกับสุนทรียภาพ ความร่มรื่น ความสงบ ความงดงาม ความใจเย็นความเนี่ยเป็นพวกที่โหดเหี้ยมโหดร้ายมาก มีแต่ตัวกูของกูเต็มไปหมดเลย แล้วก็พวกนี้ไม่ได้เก่งจริงหรอกนะ ไปท่องตำรามา แล้วก็เอาอีโก้ตัวเองเนี่ยเพื่อพูฟว่าตัวเองถูกตลอดเวลา และอาจจะมีเงินมีทองมีอำนาจแต่ไม่มีความสุขไม่มีความสุขเด็ดขาดนะฮะเราต้องถามสิว่าทำยังไงเนาะเราจึงนะครับจะมีเงินมีทองและมีความสุขเขาเรียก two in one อันนั้นน่าจะเป็นคำถามที่ท้าทายเราหรือเปล่า นะครับนะฮะเงินทองไปหาไปก็ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก หามาเยอะหามาเยอะ สมมติติดการพนันเลยใช้ไปเยอะก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับนะหามาเยอะสมมติยาก็ต้องเลยครับแบ่งสินสินบริคนคนละห้าสิบห้าสิบหรือหามาเยอะ ขี้เหนียวไม่ยอมใช้อะไรตายไปปรากฏว่าลูกเขยลูกสะใภ้ enjoy ทรัพย์สมบัติอุตสาห์ไปโกงมานี่ยิ่งแสบใหญ่เลยบางทีไปโกงมานี่ไปโกงให้ลูกเปล่านะฮะตายไปก่อนนะฮะปรากฏว่าอะไรครับลูกเขยลูกสะใภ้เอาเงินเราไปใช้เลย จะมีสักกี่คน ที่ลูกเขยลูกสะใภ้บกตัญญูขอบคุณท่านผู้ฟัง พามาโชว์ที่รายการเลยครับ New Dimensions ไม่มีหรอก ลูกเขยลูกสะใภ้ที่รับสมบัติจากพ่อตาและแม่ยายโอ้ยละบุญเยอะ ฉะนั้นประโยคนี้ทำให้เตือนสติว่าอย่าตระหนี่ถี่เหนียวมากนัก มีเงินทองเอาไปใช้จ่ายในระดับหนึ่ง ดูแลตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรง เอาไปทำบุญทำทาน โรงพยาบาลศิริราชยากจนเนี่ยคนยากจนเยอะแยะเขามีโปรแกรมอนาถาไปทำไปช่วยเขาโรงพยาบาลสงฆ์ไปทำอะไรหน่อย มูลนิธิปอเต็กตึงอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลย รู้จักแบ่งปันให้กับสังคมบ้าง คนที่ยากจนและลำบาก นี่คือข้อห้านะครับศาสตร์และศิลป์เน้นเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวาอันที่หกให้ดูแลร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงมาแล้ว Leonardo Da Vinci เน้นตลอดนะหลังให้มันตรงๆไม่ใช่หลังโกงนะรูปร่างให้มัน สมบูรณ์หน่อยไม่ได้ผอมหรืออ้วนอ้วนเลิกก็ทีท่านผู้ฟังเดี๋ยวก็เป็นโรคเต็มไปหมดเนี่ยเบาหวานนะโรค arthritis ปวดข้อปวดกระดูกแล้วก็ stroke ทั้งวันนะท่านผู้ฟังแล้วก็หมดสภาพคนก่อนอ้วนมักจะ stroke เต็มไปหมดนะฮะฉะนั้นคนเอาหนอกคนที่ก่อนจะ stroke มันจะอ้วนฉะนั้นเราดูแลร่างกายแล้วไม่ต้องมาเสียใจภายหลังท่านผู้ฟังนะฮะ ร่างกายต้องดูแลนอนให้ห่มผ้าแอร์ต่างห่มให้เรียบร้อยการกินให้ตรงเวลาอย่ากินเยอะกินเยอะเลยครับสาร antioxidant มันจะหลั่งเขาเรียก free radicals ก็คือสารอนุมูลอิสระมันจะหลั่งมากพระเจ้าถูกอย่ากินเยอะเนี่ยท่านไม่ให้กินหลังเที่ยงวันพระซะด้วยซ้ำผมจะกินก็กินแต่ผักผลไม้กินเท่าที่ร่างกายต้องการตอนเย็นอย่าไปกินเยอะของผมใช้วิธีใหม่เนื่องจากญาติเป็นเบาหวานมากผมไม่ต้องการเป็นเบาหวานไปเช็คดูไม่เป็นน้ำตาลสะสมก็ต่ำนะฮะเพราะผมไม่กินขนมเลยโอ้โหเล่นแรงไหมผมเบื่อมันนะแบบฝรั่งแคลอรี่เขาจานนี้มันมีแคลอรี่กี่อันสูงต่ำเดี๋ยวประสาทก่อนท่านผู้ฟังผมใช้วิธีวิกฤตเลยไม่กินขนม นานๆแต่ตอนนี้ก็ยังนะฮะไม่กินนะเพราะเคี่ยวกินไปทำไมมีเงินมีทองหาเงินหาทองทำงานหนักเนี่ยห้าหกสิบเริ่มป่วยผมชีวิตนี้ผมไม่เอาหรอกหกสิบนั่งรถเข็นผมไม่เอาหรอกให้ผมเข็นนั่งรถเข็นสิบยี่สิบปีผมไม่เอาวันหนึ่งผมยังไม่เอาเลยถ้าเราคิดงี้ปุ๊บเราต้องวางแผนชีวิตถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่ Leonardo Da Vinci สอนนะครับดูแลร่างกายแข็งแรงและสุดท้ายให้ศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ต่างๆนะฮะไม่มีอะไรเกิดในสุญญากาศมาแล้วฟังรายการนี้นานๆก็ต้องฉลาดปราดเปรื่องถูกไหมครับดูแลร่างกายอย่างสม่ำเสมอนะไปเช็คเลือดเช็คอะไรต่างๆก็จะต้องดี ทุกอย่างไม่มีเกิดในสุญญากาศมันมีเหตุและปัจจัยซึ่งภาษาพระใช้อิทัปปัจจยตาโอ้โหเป็นยังไงครับชอบมากๆเลยฉะนั้นเวลาเราจะเจริญก้าวหน้าจะรวยจะประสบความสำเร็จเราคิดก่อนว่า ต้องทำอะไรบ้างมีปัจจัยอะไรบ้างที่ควรจะต้องทำและควรหลีกเลี่ยง นะฮะถ้าเรามีปัญหาปุ๊บมองย้อนกลับมันเกิดจากอะไรนะทำไมลูกมีปัญหากับเราภรรยาสามีมีปัญหาเกิดจากอะไรและ เราจะสร้างปัจจัยมาอย่างไร คนที่โง่เสียโลกคือคนที่คิดแบบเดิมทำแบบเดิมมองว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเป็นยังไงเจ็ดข้อสรุป Leonardo Da Vinci เน้นเลยนะครับจะต้องมีความอยากรู้เห็นในสิ่งที่เป็นประโยชน์อันที่สองอย่าเชื่อสิ่งที่เราได้ข้อมูลมาอันที่สามขัดเกลาประสาทสัมผัสให้คมกริบเพื่อรับข้อมูลที่ถูกต้องอันที่สี่เปิดใจยอมรับอะไรก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะฮะบางอันไม่จบก็ไม่จบอันที่ห้าก็คือสร้างสมดุลระหว่างสมองซ้ายและสมองขวาอันที่หกดูแลร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์และอันที่เจ็ดทุกอย่างมันมีเหตุและปัจจัยไม่มีเกิดจากสุญญากาศโอ้โหวันนี้ขอกราบลาท่านผู้ฟังที่รักที่กรุณาให้เสียสละเวลามีค่าวันอาทิตย์ฟังรายการ ซี อี โอ Vision ในช่วงของ New Dimensions ครับมีไอเดียไงโทรมาได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สาม เจ็ด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 fast english f s t fast hyphen english dot com เข้ามาที่ Facebook ของผมนะครับวันนี้ขอกราบลาท่านผู้ฟังที่รักแต่เพียงเท่านี้ขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับอย่าลืมนะครับเก่งและต้องมีความสุขด้วยนะครับสวัสดีครับ